ถ้าคนคนนั้นมีความสำคัญกับชีวิตของคุณมากเพียงพอนะครับ คุณจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เขาพอใจ พยายามที่จะรักษาความรู้สึกเขารักษาความสัมพันธ์ที่มี แล้วก็พยายามพัฒนาความสัมพันธ์ให้เขาพึงพอใจมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก การทำอย่างนั้นนั่นหมายความว่าคุณต้องการที่จะทำให้เขารับรู้ว่าคุณเนี่ยมองเขาเป็นคนที่มีคุณค่านะ เป็นคนที่มีความหมาย เป็นคนที่มีความสำคัญ และก็ในทางขณะเดียวกันนะครับ ก็อยากยังมีความหวังว่าให้เขาเนี่ยมองว่าคุณก็เป็นคนที่มีคุณค่ามีความหมายมีความสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเพราะอะไรครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะให้คุณให้โทษคุณได้ สามารถที่จะให้โอกาสตัดโอกาสคุณ หรือว่าให้ รางวัลหรือว่าลงโทษคุณได้ คุณก็ต้องให้ความสำคัญเขาพิเศษเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณให้ความเคารพ ให้ความศรัทธา ให้ความเชื่อมั่น ให้ความสำคัญว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความหมายในชีวิตของคุณจริงๆ มันก็อาจจะเป็นไปได้หลายหลายหลายอย่างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ ให้เขาพึงพอใจนั่นเอง นั่นหมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีความสำคัญ มีความหมายกับชีวิตของคุณ มีคุณค่าในชีวิตของคุณจริงๆนะครับ อาจจะจริงหรือไม่จริงสองอย่างนี้ แต่ว่าหนึ่งละให้ผลประโยชน์ได้ให้โทษได้เนาะสองก็คือคุณเคารพศรัทธาเขาจริงๆคุณให้ความสำคัญเขาจริงๆ คุณก็เลยแสดงออกไปลักษณะนั้น แต่กับอีกคนหนึ่งถ้าคุณปฏิบัติตรงกันข้ามเลย คุณมองว่าเขาเป็นของตาย คนคนนี้เรียกหาตอนไหนก็มา แล้วก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้ในชีวิตนี้ ปฏิบัติกับมันยังไงก็ได้ ถ้าคุณมองลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าคุณไม่ได้ให้ความหมาย ไม่ให้ความสำคัญ ไม่ให้คุณค่า ในตัวของเขาเลย นั่นหมายความว่าคุณก็ไม่ได้มองว่าเขามีความหมาย เพราะฉะนั้นคนที่ถูกมองว่าไม่มีความหมาย คุณก็ควรที่จะไม่ต้องมองอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นคนที่มีความหมาย ด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาไม่ได้มองว่าเรามีความหมายอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ เกลือจิ้มเกลือนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นฟันต่อฟันตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่ว่า มันก็สมควรกับเหตุผลไหมครับว่าถ้าเขามองว่าเราไม่มีความหมายเนี่ย เราก็จะยังมองเขาว่าเขาเป็นคนที่มีความหมายอยู่ทำไม เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมองว่าเรามีคุณค่าอยู่แล้วนะครับ ก็ทิ้งๆขว้างๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้ในชีวิต เพราะฉะนั้น ปล่อยมันไปเลย <laughs> ก็อยู่กับตัวเราเอง แล้วก็หาคนที่เขามองว่าเรามีคุณค่ามีความหมายมีความสำคัญดีกว่า ถ้าเรามีความหมายกับชีวิตของใครนะครับ เราควรไปอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าอยู่กับใครแล้วเรากลายเป็นคนไม่มีความหมาย มีก็ได้ไม่มีก็ได้ อันนี้อย่าไปอยู่กับเขาครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ